สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ อี พี นี้นะครับเนาะคลิปใหม่ อี พี ใหม่นะครับมีของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะฮะก็สนใจชิ้นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้นะพี่นะผ่านนี้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะฮะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอด เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะครับชิ้นแรกวันนี้นะครับเป็นพระ เชตุพนนะครับพระเชตุพนเนื้อดิน สวยๆเลยนะพี่นะแห้งๆแบบนี้นะครับน้องมีหน้ามีตาแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนี่ฮะน่าจะมองเห็นชัดอยู่เนาะ พระเชตุพนเนื้อดินนะครับแห้งๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อผงนะฮะ ผงคุกลักนะครับ อ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเอาไปแบบนี้เลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับเนื้อหาย่นๆแบบนี้นะฮะสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญหล่อชูชกนะฮะข้างยันนะพี่นะเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเนาะดูเก่าดีนะใครรู้ที่จัดได้ก็จัดนะครับเนาะเนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะฮะน้ำทองน้ำทองวิ่งดีมาก นะครับ อ่ะดูชอบจัดได้พี่สี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนาะเป็นเหรียญนั่งนะครับเหรียญนั่งหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะฮะเนี่ยได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เหมาติดมานะครับเนาะได้มาแบบนี้เลย อ่ะดูชอบจัดได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้นะครับเนาะสี่ร้อยบาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะครับผมนะอีกหนึ่งเหรียญนะฮะเป็นเหรียญ ครูบาศรีวิชัยนะครับเนาะเหรียญครูบาศรีวิชัยเหรียญสวยมากครับด้านในนะฮะสองสี่แปดสองนะครับเนาะนี่ฮะเม็ดประคำคือแบบเห็นชัดๆเลยนะพี่นะนี่ฮะ อ่ะผมซูมให้ดูกันแบบนี้เลยเนาะ ชัดๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อทบนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อทบหัวไม่ขีดนะครับเนาะองค์นี้น้ำทองวิ่งดีมากฮะ คือแบบสุดปังเลยนะฮะนี่ฮะ อ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระ สังฆจายนะครับ พระสังฆจายองค์นี้ วัด กุวัดอะไรนะ ผมจำชื่อละ วัดเงินคลองเตยนะพี่นะอ่ะติดอยู่กับปากนี่แหละนะครับเนาะกุวัดเงินคลองเตยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ แห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับเนาะเนื้อผงนะพี่นะเนื้อผงนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะฮะ จัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมรัดลวดแบบนี้นะฮะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าดูชอบจัดได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ โอเคนะฮะไปต่อนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ พระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จนะครับเนาะชิ้นนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้น่าจะเป็นวัดใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่นะ คือเขาปั๊มตามาแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับเนาะเนี่ย เก่าดีนะพี่นะเก่าดีนะครับเนาะเนื้อหาดีเลยสวยๆแบบนี้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับเนาะเอาไปสี่ร้อยบาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เนี่ย เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเขาบอกว่าเหรียญเรียนดีนะฮะปีศูนย์แปดนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับเนาะ อ่าแบบนี้เลย สี่ร้อยบาทนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะจะเป็นพระใส่กรอบนะฮะ <laughs> มาพร้อมกรอบนะพี่นะคือเหมาได้มาแบบนี้ผมก็ขายแบบนี้แหละนะครับเนาะง่ายๆนะพี่นะคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะองค์นี้มาพร้อมตลับนะฮะมาพร้อมตลับนะครับเนาะเป็นเกศทะลุซุ้มองค์นี้ได้ความเก่านะพี่นะได้คาบกุคาบไข่เดิมๆเลยนะฮะ เนี่ย สวยๆแห้งๆแบบนี้นะครับเนาะดูชอบจัดไปนะพี่นะพร้อมตลับแบบนี้ผมเอาพี่สี่ร้อยบาทนะฮะนะฮะผมเอาพี่แค่สี่ร้อยบาทนะครับเนาะจัดได้จัดนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระ หลวงพ่อปานนะฮะพระหลวงพ่อปานทรงไก่หางพวงนะครับทรงไก่หางพวงนะฮะชิ้นนี้มาแบบสวยๆเลยนะพี่นะแห้งๆนะครับเนาะ สวยๆแห้งๆแบบนี้นะฮะ อ่ามาพร้อมตลับด้วยนะครับเนาะได้มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้แหละนะครับเนาะเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้ก็ได้มาพร้อมตลับแบบนี้นะฮะผมดูแล้วเป็นรูปหล่อหลวงพ่อซับนะครับเนาะรูปหล่อหลวงพ่อซับวัดปักแรดนะครับเนาะยันนูนนะฮะ ภาพเพิ่มเติมอย่าลืมนะพี่นะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับผมถ่ายรูปให้ชมเพิ่มเติมได้นะครับเนาะเพราะบางอย่างบางทีเนี่ยตอนตอนถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยชัดหรือว่ามองเห็นไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยนะครับเนาะอยากได้ภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาพี่นะครับนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะอ่ะชิ้นนี้นะครับเนาะเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นวัดเกตนะพี่นะเป็นวัดเกตนะครับเนาะหกชั้นอกตลอดนะฮะเนี่ย พิมพ์โคตรดีครับผมนะซุ้มดีนะครับเส้นบังคับพิมพ์มีนะฮะแล้วก็เนี่ยปลายแหลมโอ้คมสวยครับ นะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะคมสวยนะครับเนาะ เนื้อหาดีเลยนะครับ เนื้อหาดีเลยนะฮะมันๆแบบนี้นะพี่นะแห้งๆมันๆแบบนี้มาพร้อมตลับไปพร้อมตลับเลยครับผมนะสี่ร้อยบาทนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ ไพรีพินาศนะฮะพระไพรีพินาศนะครับเนาะองค์นี้เป็นรูปหล่อนะฮะพระไพรีพินาศเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะ หล่อเก่าแล้วพี่นะนี่ฮะดูรอยตะไบแต่งเก่าครับ พวกนี้ตะไบหยาบนะพี่เนาะเนี่ย อ่าสวยๆแบบนี้นะครับเนาะสวยๆแบบนี้ใครดูชอบดูสนใจก็จัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยพอนะฮะ <laughs> บางมากวันนี้ราคาแบบบางๆเลยนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญนะครับเนาะเหรียญพ่อท่านเขียวครับผมนะเป็นน่าจะเป็นเหรียญกระไหลนะพี่นะอ่าหรือไม่ก็เหรียญเปียกทองนะพี่นะผมไม่แน่ใจนะครับซึ่งเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยคิดว่าน่าจะ ผ่านการเลี่ยมเงินเลี่ยมทองมานะเพราะว่าขอบเขาเลี่ยมชิดนะครับเนาะขอบเขาเลี่ยมชิดพวกนี้น่าจะเป็นพระเลี่ยมกรอบนะฮะ เนี่ย แล้วโคตรนูนเลยนะฮะ อ่ะสวยๆแบบนี้นะพี่นะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะใครดูชอบใครดูสนใจก็จัดไปแล้วกันนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้มาแล้วนะครับเนาะนี่ฮะ ยนจัดๆเลยนะพี่นะ ยนจัดๆแล้วแบบแห้งหนึบมากฮะ คือพระผ่านการใช้มาแน่นอนครับผมนะแต่พี่ผมอยากให้ดูสภาพนะครับเนาะ คือความเก่าของเนื้อเนี่ยมันยังพอมีให้เห็นนะฮะ มันมีให้เห็นนะครับเนาะแล้วก็นี่ฮะพิมพ์พระรอดนะหายากนะพี่นะพิมพ์พระรอดนะครับ เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะฮะหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับเนาะเอาไปสี่ร้อยพอพี่นะครับเนาะเอาไปสี่ร้อยพอนะฮะอ่ะดูชอบจัดไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระคงนะฮะพระคงนะครับเนาะเขาบอกนักรบเมืองเหนือนะนี่ฮะ พระคงลำพูนนะครับ อ่าแบบนี้ครับพี่ดูมือฮะดูแขนครับเป็นข้อเป็นท่อนเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะเขียวหินคกนะครับเนาะเขียวหินคกเปล่าไม่รู้นะเขาเรียกไม่ถูกนะครับเนาะแต่ผิวเขาสวยมากนะฮะพระผ่านการใช้พี่สึกหน่อยแต่สวยมากฮะ อ่ะดูชอบจัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับเนาะเอาสี่ร้อยบาทเนี่ยฮะโพเด้งๆเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็น พระ ส่วนตัวผมนะ อันนี้ผมต้องบอกว่าส่วนตัวผมนะครับเนาะผมดูเป็นพระกีบบัวนะฮะพิมพ์นี้ของหลวงปู่สุขนะครับเนาะจากแม่ครัวนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะพี่นะผงคุกลักนะฮะเนี่ยเก่าๆเลยแห้งๆเลยนะฮะ อ่ะส่วนตัวดูเป็นปู่สุขนะพี่นะดูชอบก็จัดไปแล้วกันนะพี่เอาไปสี่ร้อยบาทนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนี่เลยนะฮะ พระผงหลวงปู่เผือกพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพระผงหลวงปู่เผือกพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ เขาบอกมาแบบนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่แต่แต่นะครับเนาะตรงนี้มีตำหนินะฮะผมบอกพี่ตรงนี้เลยนะครับว่าองค์นี้พระมีตำหนิตรงนี้นะครับก็คือรอยบิ่นนะครับเนาะรอยบิ่นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแตกหักนะพี่นะแต่ว่าบิ่นตรงเส้นเขาเรียกเส้นรัศมีเนี่ยมันบิ่นออกไปนิดนึงนะครับเนี่ยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะผมก็ให้พี่ดูพี่ดูกันไปเลยเนาะเพราะว่าผมเป็นคนขายของตรงๆอยู่แล้วนะฮะเนาะซื้อขายกันตรงๆอยู่แล้วจะได้สบายใจนะครับนะนี่ฮะมีรอยบิ่นตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนื้อหาดีมากฮะ พระองค์นี้โดยรวมแล้วเนื้อหาดีมากๆนะครับเนาะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่ะดูชอบจัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมเนื้อน่าจะเป็นเงินยวงนะพี่นะน่าจะเป็นเงินยวงนะครับต้องแจ้งแบบนี้นะฮะเพราะว่าผิวออกมาขาวนะครับเนาะผิวออกมาขาวเลยถ้าเป็นพายเงินทั่วไปเนี่ยเขาจะขึ้นแบบเป็นเหลื่อมๆพายนะครับเนาะแต่อันเนี้ยเขาจะแก่ไปทางเงินนะฮะเนี่ยฮะ แล้วพระมาแบบเรียบร้อยมากๆเลยนะพี่นะ เส้นเส้นสวยหมดนะครับนะนี่ฮะ กลมสวยนะครับเนาะแล้วพระอ้วนด้วยนะไม่ผอมนะพี่นะนี่ฮะ อ่ะสวยเลยนะครับช่อก็สวยนะฮะอ่ะจัดไปแบบนี้แล้วกันนะพี่นะใครดูชอบจัดได้จัดนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทพอพี่นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับนะนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับแต่องค์นี้เป็นสำริดเงินนะฮะองค์นี้เป็นสำริดเงินนะครับองค์นี้เป็นพระสองหน้านะครับพระชัยสองหน้าหลวงปู่เอี่ยมนะฮะนี่ครับมีอุดนะพี่นะมีอุดนะครับส่วนตัวอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นชันนรงค์ หรืออาจจะเป็นสีผึ้งหรืออาจจะเป็นเทียนชัยนะพี่นะเพราะว่าเขามีอุดหลายอย่างนะครับองค์นี้เป็นสองหน้านะพี่นะเนี่ย นี่ครับหน้าหลังนะครับเนาะ สวยเลยนะฮะ สวยเลยนะครับเนาะนี่ฮะสำริดเงินแบบนี้นะครับเนาะเก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะใครดูชอบจัดได้จัดนะพี่นะเอาชิ้นนี้นะครับเนาะผมขออนุญาตเปิดไปที่ห้าร้อยบาทละกันนะฮะเอาไว้ที่ห้าร้อยบาทนะฮะรายการนี้จะเป็นห้าร้อยบาทแล้วนะพี่นะอ่านี่ครับ สองหน้าสวยๆเลย นะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะเป็นพระสมเด็จนะครับชิ้นนี้ก็ต้องบอกว่า ใครดูใครดูสมเด็จแล้ว คิดว่าชอบนะผมว่านะองค์เนี้ยผมว่ามันนะครับผมว่ามันนะส่วนตัวผมเลยนะครับเนาะมันจริงมันจัดพี่นี่ฮะ แล้วพระแห้งมากครับ มวลสารขึ้นดีนะพี่นะแล้วขุยเดิมเขาแบบสวยเลยนะฮะอ่ะเนี่ยให้ดูแบบนี้แล้วกัน นะครับเนาะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดได้จัดนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นนางพญานะครับเนาะอ่ะใกล้จะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวขยับมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับเป็นพระนางพญานะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระนางพญาพิมพ์สังคตินะพี่นะพิมพ์สังคติไม่ตัดปีกนะครับนานๆจะเจอนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับแล้วพี่ดูเนื้อครับเดิมจัดๆนะฮะดูเม็ดแร่ฮะ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าองค์นี้เดิมมากฮะ เดิมจัดๆแทบจะไม่โดนมือโดนผิวเลยนะอ่ะนี่ผมจะให้ดูนะครับความแห้งนะพี่นะเนี่ยผมเอามือถูอย่างนี้นะเราเอามือไปแตะตรงหน้าพระนี่ครับเห็นไหมฮะ ขึ้นขึ้นมาเลยนะพี่นะเพราะว่าพวกเนี้ยเขาแห้งจัดแล้วเวลาเขาโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ยมันจะนวลมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะพี่นะเนี่ยฮะ อ่ะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะใครดูชอบรีบได้รีบนะครับเนาะมีแค่นี้นะฮะเอาไปห้าร้อยพี่นะครับเนาะไวก็ได้นะพี่นะอ่าใครไวได้ของแล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่าน้ำผมส่วนใหญ่ผมบอกเลยนะพี่นะผมลงเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน ชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเพราะว่า นางเนี่ยผมจะดูแต่พิมพ์สวยๆนะครับแล้วก็เนื้อหาดีๆนะมาลงให้พี่ๆชมกันนะครับเนาะอ่ะชิ้นนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทใครเร็วใครได้นะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับยังอยู่ที่นางพญาอีกหนึ่งองค์ฮะแต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดานะครับเป็นพิมพ์เทวดานะฮะสภาพยังสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะพิมพ์บีพิมพ์แบบนี้นะพี่นะไม่ค่อยได้เจอสภาพก็หย่อนสวยนิดนึงนะครับมีร่องรอยการสึกนะฮะแล้วก็มีสภาพใช้นิดหน่อย แต่นะครับเนาะนี่ฮะเป็นพิมพ์เทวดานะครับหรือบางคนอาจจะเรียกอกแฟบนะพี่นะแต่ว่านี่ฮะพี่ดูเนื้อครับ พี่ดูเม็ดแร่ฮะเห็นไหมฮะเม็ดไล่ๆกันเลยนะพี่นะ แล้วพระผ่านการใช้มันไม่ได้น่าเกลียดนะพี่นะพวกนี้ถ้าถ้าใครไม่ติดไม่ติดใจเรื่องอะไรมากนะผมแนะนำให้เอาไปล้างหรือไปแช่น้ำอุ่นนะผมว่าพระองค์เนี่ยสวย นะครับ อ่ะแบบนี้แล้วกันเนาะนี่ฮะดูชอบจัดได้นะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระปกโพนะฮะเป็นพระปกโพนะครับหรือเป็นพระเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทานะพี่นะต้องบอกแบบนี้นะครับเนาะนี่ฮะ ย่นๆเลยนะอ่ะผมส่องให้ดูเนื้อข้างในเลยนี่ฮะ เนื้อในหล่อย่นๆแบบนี้นะพี่นะ สวยจัดพี่องค์เนี่ยนะครับเราดูตะไบข้างฮะโคตรสวยฮะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทพอพี่นะครับเนาะจัดได้จัดเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระชัยนะครับพระชัยห่มคลุมนะฮะไม่ทราบที่นะ องค์นี้ผมไม่ทราบที่แต่ว่าเนื้อหาโคตรเก่าพี่ นะฮะไม่ทราบที่เนื้อหาเก่าดีมากๆนะครับส่วนตัวดูเป็นวัดบวรนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อแบบสไตล์แนวแล้วแนวหล่อโบราณนะครับซึ่งผมถ้าตีก็ต้องตีไปทางวัดบวรแหละนะฮะพิมพ์นี้หน้านี้นะครับเนาะแต่ว่าจริงๆพระกิ่งพระชัยเนาะก็สร้างหลายที่นะครับเนาะไม่ยัดที่แล้วกันนะฮะนะอ่ะดูชอบจัดไปพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ นี่เลยนะฮะพระปิดตานะครับเนาะพระปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะเนื้อเมฆพัดเขียวๆสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะ มันไม่ได้เขียวเกินไปนะพี่นะแล้วก็ไม่ได้ดำจนน่ากลัวนะฮะองค์นี้เมฆพัดวัดอนงนะพี่นะพิมพ์พระปิดตานะครับองค์ใหญ่มากสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ เด้งๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะฮะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะเนี่ยแบบนี้เลย ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเนาะเป็นพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้เป็นอินโดจีนนะครับเนาะเป็นอินโดจีนพิมพ์ที่ไม่ต่อโค้ดนะครับเนี่ยพี่เห็นตะไบข้างล่างไหมครับ อ่าสวยเลยนะครับตะไบวนนะฮะแล้วก็องค์พระขึ้นพายเงินทั้งองค์นะครับเนาะขึ้นพายเงินขึ้นน้ำทองทั้งองค์คิดว่าน่าจะแก่เงินด้วยนะครับเนาะเนี่ย สวยๆเลยนะฮะแล้วน้ำทองวิ่งดีมากครับอ่ะผมส่องให้ดูซูมให้ดูนะครับเนาะเนี่ย น้ำทองวิ่งโคตรดีพี่นะครับเนาะ อ่ะดูชอบดูสวยจัดไปนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ อี พี นี้จบแล้วนะครับเนาะ สนใจชิ้นไหนยังไงนะครับอย่าลืมนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่ๆนะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ แอท เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับหรือโทรสายด่วนครับผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับเนาะส่วนพี่ๆท่านไหนที่ เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ